ค่ะใครนะคะที่วัย สามสิบ บวกนะคะ ที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ยุ้ยแนะนำมากๆเลยอยากให้ใช้จริงๆนะคะ เลยนะคะ จะให้ดู ยุ้ยจะเข้าเลขสี่แล้วนะคะ แต่ผิวหน้าคือแบบเมื่อก่อนมีฝ้าตรงโหนกแก้มเยอะมาก ตอนนี้ไม่มีแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้ฝ้ากระจุดด่างดำหายแล้วไม่กลับมาเป็นซ้ำนะคะ ดูจากผิวหน้าได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ หายแล้วหายเลยไม่กลับมาเป็นซ้ำนะคะ แนะนำใช้ต่อเนื่องเป็นประจำนะคะ เห็นผลทุกรายแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเราขายมานาน ห้า ปีแล้วนะคะ อยากผิวดีผิวฉ่ำน้ำนะคะ ผิวไม่มีฝ้าไม่มีกระไม่มีจุดด่างดำ ผิวกระจ่างใสนะคะ ไร้สิวกวนใจนะคะ นี่เลย ฝ้าหายแล้วไม่กลับมาเป็นอีกนะคะ ใช้ใช้ขวดเดียวนี่ก็คือเกินคุ้มแล้วนะคะ ขวดนี้คือ สองร้อยเก้าสิบ บาท สามสิบมิลลิลิตร คุ้มมากๆนะคะ ใช้ได้นาน หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ สั่ง สอง ขวดคุ้มสุดนะคะ ขวดละ สองร้อยห้าสิบ บาท สั่ง ห้า ขวดตกขวดละ สองร้อย บาท คุ้มสุดๆนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ อยากหน้าขาวหน้ากระจ่างใสหน้าไร้ฝ้าใช้เลยจ้า